บ่กินจังไหนสายปานนี้แล้วเจ้ามาถามหยัง เอิ้นน้องได้ร้อยหนึ่งถ้าเอิ้นอีกได้สองร้อย
นะครับขอบคุณมากนะครับอ่า
เอิ้นอีกที่สาม กาแฟไฟมาเลย
สองเครื่องครับสองเครื่องครับตอนนี้รอบนี้ขึ้นสองเครื่องนะครับ
รู้จักอยู่บ่ตั้งตั้มคือหยังวะ บ่จักเนาะเอาบอลใต้หูดังโอ้
วันชัยก็บอกสู้ๆนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสำหรับเครื่องที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ลุงพลนะปูเองทำเองค่ะ
นะครับผม เออขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้และเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับผม
บอทำคลิป เอาที่มาพูด
ยืนตากแดดเฉยๆก็ได้
เด็ดดูบอ
ครับ ช่วยอยู่ใกล้ๆหน่อย
โอ้ถูกต้องลุงพูดแบบนี้เข้าเป้าเลยค่ะ ช่วยให้ไปอยู่ไกลๆถูกต้องค่ะ
ไปไปไปเปิดน้ำก๊อกอันนี้ไป
ใส่แท้เดี๋ยวนี้
เอาเพื่อนบอกว่ามีอะไรให้ช่วยเนาะเห็นอะไรจ้ะ
เจ้า โอ้ เจ้าคือกล้าใส่ผู้สาววะ
อ๋อ
อีตาไทยมันนอกเจ้าคือแก้วดำแท้
ครับคุณป้าบัวพันธ์นะครับ
เจ้ากินมันมกบ่มขึ้นนี่
คุณโฮมก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามานะครับผม
มันกระดังก๊อกก๊อกค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะกกอกสเตชันค่ะ
คอยบอกเจ้าว่าให้ปูย่ำมาแรกมาตอนเช้า หูติด หูฮอด ที่ฮอดครึ่งเดือนแล้วยังบ่แล้วจะเทื่อ
รอบนี้มาดามจำลองนะคะมาดามกกอกนะคะมาดามป้ารองนั่นเองหรือมาดามแม่นะคะ
หายังอยู่
มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ
เอ
คุณยายจำลองนะคะ
อเฮ็ด
เมื่อวานก็
ไปเฮ็ดเลนเฮ็ดหัว
ไปทำธุระที่ศาลมุกดาหารนะคะ เราก็ได้ให้กำลังใจคุณยายจำลอง หรือป้าจำลองหรือมาดามจำลองนะคะ อาจารย์แม่สวัสดีค่ะ มาดามแม่
อุ้ยแดด
มาดามแม่จะวินแดดแล้วนะคะ
บังเจ้าบอก
<laughs> มาดามแม่หาหมองนั่งบอ เพิ่นสิปวดขานะคะ มาให้กำลังใจลุงนะคะ
โอ้คนไม่ได้คิดหยังผ่านมาแล้วกินแล้วไปเลย
ลุงทำ ลุง อ๋อลุงทำการปูกระเบื้องช่วยลุง
เขาบ่คิดหยัง
ช่วยช่างตั้มนะคะ ต่อเป็นวันที่สามนะคะ ที่ stop ไปสองวันก็เพราะว่าปูนหมดนะคะ วันนี้คึกคืนมากเลยนะคะ มีผู้คนมาช่วยเยอะ เอามาดามไปแล้วนะคะ วินแดดค่ะ วินแดดไปแล้วค่ะ โอ้ my god
ใส่ได้เบิดละงานไหนเขาว่าง
เอาใช่
อ่ะให้มาดามไปหลบหลบแดดอยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ ทางโน้นนะคะ
เอา
อือหือ
วันนี้ดันให้น้อง
อยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้น อือ เพิ่นวินแดดเด้อเพิ่นก็เลยไปโน่นนะคะ
ทีนี้
แดดแรงค่ะ
หนูนาทำเป็นไหมที่ว่าโหลดแอปที่ไม่ให้โทรศัพท์ร้อน
ไม่เป็นค่ะ อันนี้มีแต่มีแต่แบบว่าเป็นแอปช่วยค่ะ
ป้าสมศรีนะครับก็
แอปช่วยใช่ไหม
ค่ะ
ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
แอปช่วยได้อยู่
นะครับ
ก็น่าจะใช่นะ
คุณเพียวก็ส่งกำ ใจมาให้นะครับขอบคุณมากเลย
พูดยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บ ก็ขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามารับชมช่วงไลฟ์สดนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามดูคลิปให้หน่อยนะคะดูคลิปสักคลิปหนึ่งนะคะคลิปสั้นๆก็ได้นะคะ ดูสักคลิปสองคลิปนะคะดูเพื่อไม่ให้ subscribe หลุดหรือว่ายอดผู้ติดติดตามหลุดนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็มาช่วยกันดูนะครับสัก
ส่วนท่านที่เข้ามา รับชมคลิปให้อยู่แล้วนะคะกดไลค์ให้ค่ะนะคะกดไลค์ให้นะคะ กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อไลค์ขึ้นเด้อค่ะอย่าไลค์ลงเด้อกดไลค์นิ้วโป้งขึ้นค่ะ เอามาดามเราอยู่ทั้งหนาพุ่นเด้อจ้าเรามาให้กำลังใจลุงพลค่ะนะคะลุงพลก็ทำการปูกระเบื้องนะคะ ช่วยสร้างช่างตั้มนะคะ ก็มีหลายคนนะคะยูทูบเบอร์หลายท่านช่วยกันนะคะ หลายท่านมากเลยค่ะปูต่อนะคะจะได้เป็นลานพระพรหมสวยๆงามๆเวลามานั่งสวดมนต์นะคะก็จะได้นั่งกันสบายเลยนะคะตอนนี้ป้าแตนก็วางแผนไว้นะคะด้านข้างก็จะให้เป็นสวนหย่อมนะคะสวนหย่อมทางนี้นะคะข้างๆลานพระพรหมนะคะเป็นสวนหย่อม ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องลานพระพรหมให้เสร็จก่อน ถ้ามาดามมาก็ฮาเลยนะคะ นี่ช่างตั้มดีใจเลยมีคนช่วยเยอะวันนี้นะคะนี่ช่างตั้มคนนี้นะคะ คนที่หันหลังมานี่นะคะคือช่างตั้มเป็นแฟนของคุณพอลลี่ค่ะ แล้วก็ลุงพลก็ใส่เสื้อสีแดงนะคะ คุณยายก็อยู่ทางโน้นนะคะคุณยายจะเข้ามาอีกไหมเนาะเกือบจะวินแดดไปรอบนึงแล้วนะคะที่เข้ามานะคะ นี่
เจ้าบ่แม่นติ
เกือบสิวินแดดไปรอบนึงแล้วสิวินแดดไปรอบนึงแล้วนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ แดดแรงหลายเด้อค่ะ
เขารู้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
แดดแห้งหลายแดดแห้งหลาย เอายายที่ไปใช้ป่ะนี่ยายเข้าบ้านไปแล้วยายไปหลบแดดนะคะอ่ะปล่อยให้คุณยายไปหลบแดดก่อนนะคะมาดามจำลองนั่นเองนะคะสหายลุงพลค่ะป้าจำลองสหายลุงพลนะคะมา เยี่ยมกันนะคะ อ่าวันก่อนนะคะวันก่อนก่อนที่ยายจะไปศาลยายก็อยู่ที่นี่ทั้งวันนะคะอยู่เฝ้าหน้าบ้านลุงพลนะคะ ทั้งวันไม่เงียบเหงานะคะอยู่ที่ไหนก็ไม่เงียบเหงาค่ะสำหรับมาดามจำลองนะคะ อ๋อวันนี้ก็มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะที่บ้านลุงพลป้าแตนนะคะให้กำลังใจลุงพลข้างนอกแล้วก็ไปให้กำลังใจกำลังใจป้าแตนขายของอยู่ด้านในจ้า อย่าลืมนะคะ ที พี Skin ค่ะใช้เซรั่มก่อนทาครีมนะคะสั่งซื้อ ที พี Skin ได้นะคะถ้าเป็นเซรั่มราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทต่อขวดค่ะถ้าเป็นครีมก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทต่อขวดนะคะสั่งซื้อเข้ามาในไลน์ของ ป้าแตน Official นะคะ ไลน์เข้ามานะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อ ที พี Skin ได้ค่ะแล้วก็ยังลูทินเซตก็ยังมีอยู่นะคะ ชามาริพิษก็ยังขายอยู่นะคะ เจนเฮิร์บก็ยังขายนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บแล้วก็ เอ่อกาแฟกกอกนะคะ ลีอานะคะ สมุนไพรบางจีนบางไพรค่ะหลายผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ของลุงพลป้าแตนก็เป็นแบรนด์ ที พี Skin นะคะ เซรั่มเซรั่มกับครีมนะคะ คิดว่าอนาคตคงจะมีตัวอื่นขึ้นมาเพิ่มนะคะ อย่างเช่น ครีมกันแดดเนาะเพราะว่าเราทำงานกันแดดตากแดดกันนะคะเนาะ ถ้าเป็นมีครีมกันแดดได้ก็จะดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะนะคะ ช่างตั้มก็ตากแดดลุงพลก็ตากแดดแต่โชคดีนะคะ วันนี้มีร่มนะคะ ลุงพลซ่อมร่มให้สองคันเลยนะคะ สองคันใหญ่ ๆ เลย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องกกอกสเตชันเช่นเดิมนะคะ
งั้นยังบ้านนี้
สวัสดีพบกันใหม่จ้า